เชิญมุมนี้เลยค่ะ ก็ในส่วนวัดภูมินทร์นะคะ จริงๆวัดในเขตเมืองน่านเนี่ย จะเป็นวัดชั้นในกับวัดชั้นนอก ก็คือเราว่าโดยกำแพงเมืองเนาะในเขตกำแพงเมืองชั้นในเนี่ยจะมีอยู่ 12 วัดค่ะ วัดภูมินทร์เป็นหนึ่งในนั้น ทั้งอำเภอเมือง 47 วัด ทั้งจังหวัด 470 กว่าวัด <laughs> นะคะ ดังนั้นวัดภูมินทร์ความสำคัญของเขาเนี่ยถ้าพูดสั้นๆก็คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัดแรกที่มีการสร้างแบบจตุรมุขหรือจตุรทิศจตุคือ4อะค่ะ ก็คือมีประตูเข้าออก4ทิศ พระประธาน4ทิศนะคะ โดยที่นี่พิเศษอีกอย่างคือจะเป็น3 in 1 คือเป็นอุโบสถ เป็นวิหาร เป็นเจดีย์ดังนั้นจะเห็นว่าวัดภูมินทร์ตั้งอย่างเงี้ย จะไม่มีอะไรมาวุ่นวาย ไม่มีอะไรก่อสร้างเพิ่มนอกจากหอระฆัง เพราะว่าเขาทิศเชื่อค่ะ ทิศเหนือไปทิศใต้เป็นอุโบสถ ตะวันออกไปตะวันตกเป็นวิหาร รวมบนฐานชุกชีรวมกันเนี่ยคือเจดีย์ดังนั้นที่เนี่ยก็คือ เป็น3สถานในหนึ่งเดียว ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ เป็นวัดต่างจังหวัดวัดเดียวที่พิมพ์บนอยู่บนแบงก์บาท นะคะ ก็ราคาปัจจุบันก็รู้สึก 5,000 ก็เลยว่าโดยมากอะแบงก์อะเวลาอยู่ในบนธนบัตรตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา จะเป็นวัดในกรุงเทพทั้งหมดเลย อยู่ในกรุงเทพหมดเลย มีโผล่มาวัดเดียวเนี่ยแหละค่ะ ความพิเศษของวัดภูมินทร์ภายนอกเนี่ยก็คือจะมีอายุประมาณ 400 ปีนะคะ ส่วนภายในอ่ะภาพวาดที่ดังเนี่ยก็คืออายุประมาณ 150 ปีค่ะ เขามีความเชื่อกันว่าสำหรับคนที่คบกันใหม่ ๆกำลังจะแต่งงานกัน ผู้หญิงหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้เนี่ยเขาจะมาที่ฐานที่วัดภูมินทร์นี่แหละ ว่าถ้าเป็นคู่แท้ก็ขอให้การแต่งงานราบรื่นได้แต่งงานโดยเร็ว แต่ถ้าไม่ใช่คู่แท้ เป็นคู่เวรคู่กรรมก็ขอให้แยกย้ายกลับไป มีนะคะ เคยมีคนรู้จักเขาก็แบบเป็นมาจากกรุงเทพเนี่ยเอาพาผู้ชายมาบ้านครั้งแรก แล้วก็มาคุยเรื่องแต่งงานนี่แหละ เราก็ฝ่ายหญิงไงก็คืออธิษฐาน กลับไปไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ เลิกกันเฉย ก็สำหรับการมาไหว้ที่วัดภูมินทร์ค่ะ เราจะใช้สวยดอกนะคะ อันนี้คือกรวยดอกไม้ สวยดอกคือกรวยดอกไม้ ทางน่านจะใช้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเป็นงานฝีมือของทางน่านเอง จะเป็นการไหว้ระวาง ส่วนท่านไหนอยากจุดธูปเทียน สามารถมาจุดธูปเทียนไหว้ข้างนอกได้ หนึ่งสองสาม
สามกดไลค์
เฮ้
กดไล
กดไลค์
ค์ หนึ่งสองสาม
ข้างหน้าขอยื่นอย่างนี้ มือข้างหน้ายื่นมาเต็มแขนเราเลยค่ะ
ยื่นเต็มแขนเลย
ยื่นเต็มแขนเลย โอเคหนึ่งสองสาม อีกทีนะคะ หนึ่งสองสาม
อีกรูปหนึ่ง bye bye
เยี่ยม มาก
bye bye ถ่ายวิดีโอ
บ๊ายบาย
bye bye